อันนี้ลูก <laughs> ได้กินแก้วมังกรต่อแล้วเว้ย แก้วมังกรหวานเจี๊ยบ นะนั่งอยู่ข้างบนเห็นแก้วมังกรเท่านั้นแหละ ลงมาเลย ไง แก้วมังกรหวานๆเว้ย แซ่บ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  <laughs> ไอ้จ๋อ ดูไข่เองวางไว้ด้วย หวานไหมลูก หวานเปล่า น่ะหลวงตามาแล้วเว้ย หลวงตามาแล้วหลวงตาได้อะไรมาให้วะฮะมองดูหลวงตานะหลวงตาถืออะไรมานะ <laughs> ไหนลูก แก้วมังกรหวานๆคนเดียว แก้วมังกรแล้วลงมาเลยนะ
เดี๋ยววันหลังไปเก็บ กินอร่อย
<laughs> ว่าม่วนเลยเว้ยเอ้ย กินเป็นว่า ฝรั่งไม่รู้จักฝรั่งละอ๋อยังเอาอยู่
ลองดู
อ้ำ แข็ง <laughs> ทิ้งเลย <laughs> มองหน้าเลยเป็นไงล่ะ ยิ้มให้ ยิ้มให้
เดี๋ยวเอาหน่อย
<laughs>
<laughs> เอา
เขาให้กิน มึงไม่มองอะไรกูนะ ไอ้จ๋อ
ฟันไม่ดีไง เมื่อคืนฝันนอนไม่ค่อยหลับไง หงุดหงิดนะ เนี่ยเดี๋ยวจะโดนไม้
นี่เป็นการสู้ด้วยปัดไม้ทิ้งอ่ะ นักเลงอ่ะนักเลงนักเลงนักเลง ไอ้อ้วน เฮ้ย กินแซ่บๆหวานเจี๊ยบเดี๋ยว ชอบยิ้มให้จังเลยเนี่ยฮะ ต้องต่อไข่นะ ต่อไข่ กัดไม้เลย โมโหโมโหโอ้โหทิ้งเลยเว้ย
ไปลูกเนี่ยเอาเลย
โมโห
เนี่ย
ต่อไข่ไม่ได้เว้ย
เร็ว นี่
งอนง่ายจังวะ ทำไมงอนง่ายจัง
เอามาใหม่
หาลูกใหม่แล้ว ยิ้มแล้วมั้ง ยังไม่หยุดยิ้ม
อารมณ์ค้างอยู่
เฮ้ยไหนไม่ต้องมองหน้าหรอก เนี่ยสายที่มันจนยานหมดเลยมันไต่ไง
โอ้มันตาย
ครับ
มึงไฟช็อตมึงไงจ๋อมึง ตายไงแกนะมึง
ตัดละ มึนอะสุดยอดอะ ว้า
ได้ยิ้มได้จอวัน่นึงพอแล้ว
มาฉำ ฉ่ำฉ่ำ
ลงที่ แต่แย่จอวันวันนะ
คือกัดปอกเปลือกโอ้โห นี่ไม่ธรรมดาเว้ยจนเหลือแต่แค่อันนี้อย่างเดียวเลยไม่มันธรรมดาที่ไหนนำเก่งนะเนี่ย ฮะ รู้อยากทำเลยเนาะ นะแกะไอ้เปลือกออกหมดแล้วเดี๋ยวนะแล้วก็กินนะแกะเปลือกออกหมดแล้วก็กิน เนี่ยไม่ธรรมดาคนเดียว พันจ๋อของเรา นะ กินแซ่บๆ นะ มัมๆเลยนะ โอ้ยอร่อยไหมลูก แซ่บป่ะ ไม่ นั่งกินสบายๆคนโยม ไม่ต้องสนอะไรใคร ชีวิต slowly อิ่มละก็ไป <laughs> ไม่ให้ไป <laughs> นั่ง
มาดิ
<laughs>
มาดิ ตีหัวเลยละโป๊ะโป๊ะเลย
ใช่ใช่ใช่ไปเจอที่ไหนลูก โอ้โห ไปไกลครับเจ้า
โป๊ะเลย นี่หลับตาพิจิตเลย เอาดิ เอา
จ๋าจ๋า
เจอแน่มึงมาเนี่ยเจอแน่เลย